แพ็คของค่ะทุกคนจ้า มะขามเปียก ปลากระป๋อง กุนเชียง ข้างล่างกุนเชียง ผักชีฝรั่ง อันนี้พริกแกงใต้ พริกแกงอะไรนะ พริกแกงใต้ เอ่อ แกงไตปลานะจ๊ะ อันนี้ปลาร้าแม่มิลล่านะจ๊ะ หนึ่งกิโลกรัม ปลาร้าตอน ปลาแดกตอน พริกป่นข้าวคั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนจ้ะ ตะไคร้ ข่า อ่อน นี่อะไรเอ่ย ปลาหวาน ของหมัก แล้วก็ บะเขือ บะเขือจ้า บะเขือ บักพริกจ้า บักพริก บักแข้ง บักแข้ง พริกขี้หนู นึกถึงยายหนูเลยนะเนี่ย พริกขี้หนู อันนี้พริก พริกขั่วข้าวคั่ว โอ้ย เหลืออีกจ้า เหลืออีก ผักชีต้นหอม หอมป้อมจ้า หรือนั่นจะตัดใบออกดี เอาไปทั้งนี้แหละ ซื้อมาหลาย เอาไว้ก็สิเอาทิ้งซื่อๆเนาะจ้าเนาะ จะเอารากมันจ้า อ่า อันนี้กะเพรานะจ๊ะ เด็ดเอาแต่ใบ โหระพาก็เด็ดเอาแต่ใบ เหลืออะไรอีกคะ อันนี้มักลิ้นไหม้ ลิ้นฟ้า ลิ้นไหม้ มักหมากลิ้นไหม้ จ้า ทุกคนจ้า ซื้อกระเป๋าเพิ่มนะคะ เต็มอัดยัดจ้า ยังบ่เบิด <laughs> เหลือปลาอบอีกนะคะ ของอร่อย คุณนายแม่ห่อให้ นี่ มื้ออื่นก็บ่ต้องห่อ อันนี้เครื่อง เครื่องรีด เตารีดพกพานะคะ จ้า เยอะมาก ขนม แจ่ว แจ่วสามกระปุก ขนมถั่วกวนใช่ไหมอันเนี้ย อันนี้
เม็ดขนุน
ขนุนเม็ดขนุน ใบเตย นี่ก็เม็ดขนุน อัน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อัน
เปียกปูนกะทิสดใช่ไหม
เออใช่
เปียกปูนจ้ะ
ทะเลาะกันอยู่
ลงวิดีโอไปเยอะฝนเบิ่ง <laughs> ที่เก่า กำลังรอเช็คกระเป๋ เดินทางกลับแล้วค่ะทุกคน วันนี้คนแน่นแล้วก็เยอะมาก กลับแล้วนะคะ เจอกันที่ลอนดอนนะจ๊ะ ไปเก็บเห็ดค่ะทุกคน รอจะไปเก็บเห็ดนะคะ เจอกันที่ลอนดอนจ้า Cheers.